สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปตี raid boss HOD INSANE นะครับ ก็เป็นทีม meta แล้วนะสำหรับการมาของคาซึสะที่มาคู่กับอาโกะนะครับ กลายเป็นว่าทีมนี้สามารถทำได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก ล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมนี้เชลิโนกับเซรีนะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ว่าจะเอาตัวฟูบุกิมาช่วย ซี ซี เพิ่ม หรือว่าจะเอาตัว damage มา หรือจะเปลี่ยนเซรีนะเป็นตัว boost damage อีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะ ทีมนี้เราต้องหวังพึ่งคายาโกะเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้ว skill พื้นฐานที่มีโอกาสติดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องหวังให้ติดตลอด phase แรกแล้วก็ไปจนถึงห้องบอสนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการทำ damage อุยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่คอยช่วย support คายาโกะแล้วก็คาซึสะเป็นในตัวนะครับ ด้วยการลดค่า cost คายาโกะค่อนข้างแพงเลยจาก หก เหลือ สาม ถือว่าคุ้มค่ามาก ส่วนคาซึสะจาก สี่ ก็เหลือ สอง ทำให้เราสามารถปล่อย damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับ คายาโกะต้องหวัง skill พื้นฐานอย่างมากนะครับ ในการยิงให้ติดทั้งสองเสาใน phase แรก ถ้าหากไม่ติดก็แนะนำว่าให้ reset ใหม่เลยนะครับ
今回だけですよ。
พอเข้าสู่ห้องบอสจริงๆแล้วก็รอให้บอสปล่อยเสาทั้งสองเสาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill ของคายาโกะ เพื่อที่ว่าเราจะได้โดนทั้งหมดเลยนะครับ ซี ซี ทั้งเสาด้านหน้าแล้วก็ตัวบอส ซึ่งถ้าหากลงล็อกพอดีคายาโกะจะยิง Panic Shot หรือก็คือ skill พื้นฐานไปหาตัวบอสก่อนที่เราจะใช้ skill อี เอ็กซ์ ทำให้ตัวบอสเนี่ยติดสถานะที่โดน damage แรงขึ้นอยู่แล้ว จังหวะนี้คือเราจะใช้คาซึสะเนี่ยยิงใส่บอสอย่างเดียว ส่วนเสาด้านหน้าเราปล่อยให้ยิง auto ไปเรื่อยๆนะครับ จากนี้ก็จะเป็นการวน skill ด้วยคายาโกะ อุย คาซึสะ อาโกะไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนจังหวะไหนที่นักเรียนคนไหนจะตายก็ค่อย heal ช่วย หรือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้เซรีนะก็อัด damage เต็มที่ไปเลยนะครับ ตรงนี้หลักๆคือเน้นไปที่บอสเป็นหลัก เพราะว่าเสาเราจะไม่สนใจ เสาปล่อยให้ยิง auto ไปจนแตกนะครับ
先生の頼みでなかったら。
これで戦況が変わる。ほら行くよ。
あとはお任せしますね。
頑張るとしよっか。
補給品を受け取ってください。先生の頼みでなかったら。
よし。
飛んでけー。
これで戦況が変わる。ありがとうございます。
ほら行くよ。さあ、
準備は万全ですから。
頑張るとしよっか。
先生の頼みでなかったら。
さあ、頑張るとしよっか。
補給品を受け取ってください。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ raid boss HOD INSANE ในรอบนี้ โดยที่มีคาซึสะ combo คู่กับอาโกะเป็นตัวแบกนะครับ
たまにはこういうのも悪くない。
มีคายโกะคอย รับมือกับ ซี ซี นะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย